iPhone สิบแปด Series ทุกรุ่นนะครับ ปี สองพันยี่สิบหก เตรียมปรับปรุงระบบ RAM ใหม่ เพื่อการประมวลผล Apple Intelligence บนอุปกรณ์ได้ดีขึ้นครับ ล่าสุดนี้ครับก็มีรายงานเกี่ยวกับ iPhone ที่ระบุนะครับมีการเปลี่ยนแปลงภายในที่น่าสนใจ iPhone สิบแปด Series ที่จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก จะมาพร้อมระบบ RAM ใหม่ที่จะให้การประมวลผล Apple Intelligence ในอุปกรณ์นั้นทำได้ดีมากกว่าเดิมครับ โดยแหล่งข่าวได้เขียนนะครับวิเคราะห์ของ Samsung ได้มีการทำวิจัยเพื่ออัปเดตแพ็กเกจ ดี อาร์ เอ เอ็ม ที่จะให้อัตราข้อมูลออกมาเป็น สอง เท่า ในขณะที่การใช้พลังงานเนี่ยต่ำลงสำหรับ iPhone ในอนาคต ซึ่งเป็นการพัฒนายกใหญ่นะครับในด้านเทคโนโลยีของเกาหลีใต้ ในการเปลี่ยนวงจรรวม ไอ ซี ของ แอล พี ดี ดี อาร์ ทำให้แพ็กเกจบางแยกส่วนเป็นไปตามคำขอของ Apple ซึ่งหมายความว่า แอล พี ดี ดี อาร์ จะถูกแยกออกจากเซมิคอนดักเตอร์ของระบบ และ Apple กำลังวางแผนที่จะใช้การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ในปี สองพันยี่สิบหก โดยมีการเปลี่ยนแปลงขยายแบนด์วิดท์ของหน่วยความจำสำหรับ เอ ไอ ในอุปกรณ์ ซึ่งแพ็กเกจแบบแยกส่วนจะช่วยให้การควบคุมความร้อนได้ดียิ่งขึ้น ในการประมวลผล เอ ไอ นั่นเอง ที่ผ่านมานะครับ Apple เคยใช้แพ็กเกจแบบแยกส่วนสำหรับ Mac และ iPad มาแล้ว แต่ตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงใช้ชิป Apple เอ็ม วัน ก็กลับมาใช้แบบ พี โอ พี อีกครั้ง ดังนั้นเป็นไปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงบน iPhone นี้อาจจะนำไปสู่การนำระบบใหม่ไปใช้บน Mac และ iPad ด้วยเช่นกันครับ